ช่วงนี้นะครับว่า จริงๆก็น่าเสียดายติดลมการเมืองไม่งั้นคงจะไปได้ดีกว่านี้นะครับความเคลื่อนไหวของเริ่มต้นจากดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์สกันก่อนก็แล้วกันนะครับ บวกขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ12 จุดในเวลานี้หลังจากที่เมื่อคืนตกปรับฐานนะครับหลังจากที่ทะยานขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง3วันทำการติดต่อกัน 0.1% ที่ลงไปเมื่อวานนี้นะครับในขณะที่ดัชนีดัชในส่วนของฟากเยอรมนี real time สดๆเวลาประมาณสัก 1% นะครับของทางตัวแทนของภูมิภาคยุโรปนะครับส่วนย่านภูมิภาคเอเชียวันนี้ บวกกันเป็นส่วนใหญ่นะครับยกเว้นดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนที่ติดลบไปเล็กน้อยนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของย่านภูมิภาคโซน TIP กันหน่อยหนึ่งนะครับ Thailand Indonesia Philippines นะครับเริ่มจากตลาดที่ outperform ที่สุดใน ครับจาการ์ตาคอมโพสิตวันนี้บวกขึ้นมาราว 0.5% นะครับประมาณสักเกือบ 4,800 จุดนะในขณะที่ทางด้านมะนิลาคอมโพสิตของตลาด ปัญหาภาวะเศรษฐกิจนะครับมีเงินทุนไหลเข้าแล้วก็ในโซนของเราเนี่ยนะครับ TIP เนี่ยถือได้ว่า ขึ้นได้แรงแล้วก็ขึ้นได้ดีที่สุดนะครับใน3ตลาดนี้นะแต่ว่าล่าสุดมานับตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมาเนี่ยนะครับมกราคมมาจนถึงหลังสงกรานต์ประมาณสัก4เดือนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า3ตลาดนี้วกกลับขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยได้รับอิทธิพลในเรื่องของฟันฟลอนะเม็ดเงินทุนไหลเข้าแต่ว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนเปอร์เซ็นต์นะหมัดต่อ ปอนด์แล้วเนี่ยของเราขึ้นได้ค่อนข้างที่จะรั้งท้ายเพื่อนนะครับอย่างที่ผมเอาชาร์ตให้ดูเมื่อวานนี้แล้วก็คือว่าถ้าเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยเวลานี้ถ้าเราขึ้นพอๆกันกับมะนิลาหรือว่าจาการ์ตาของอินโดนีเซียเนี่ยพวกเราควรจะอยู่สักประมาณสัก 1,500 แต่ความจริงแล้วเวลานี้เราเพิ่งจะโผล่พ้นบริเวณประมาณสัก 1,400 ขึ้นมานะครับไปดูหน้าตากันสักหน่อยหนึ่งว่าหน้าตา อะไรนะครับนี่คือตัว หน้าตาของตลาดหุ้นไทยนะครับภาพใหญ่ที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับ กลางปีที่แล้วกลางเดือนพฤษภาคมเราไปพีคอยู่ที่ 1,650 จุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ตกต่อเนื่องมา3ไตรมาสติดต่อกันนะครับลงมาต่ำสุดนี่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา 1,200 โดยประมาณนะครับก่อนที่จะฟื้นตัวขึ้นเนี่ยเพิ่งที่จะพ้นด่านแรกบริเวณวันสัก 1,380 จุดนะครับแล้วก็ขึ้นมาผ่านแนวต้านทางด้านจิตวิทยา 1,400 ขึ้นมาได้ดีที่สุดก็แถววัน 1,415 จุดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก่อนที่ปิดทำการ 409 จุดที่เล่าให้ฟังว่า ถ้าเทียบเท่ากับโซน TAP ฟิลิปปินส์เนี่ยจะขึ้นมาแถวประมาณนี้แล้วนะครับใกล้ๆ 1,500 เนี่ยหมายถึงว่าถ้าฟิลิปปินส์ตลาดเป็นดัชนีเซ็ตนะแล้วก็จาการ์ตาของทางด้านอินโดนีเซียเนี่ยขึ้นมาบริเวณประมาณสัก 1,550 จุดแต่ของเรานี่อยู่บริเวณดังกล่าวก็เนื่องจากว่าของเราติดหล่มสถานการณ์การเมืองซึ่ง ทางด้านเศรษฐกิจ ในเรื่องของอัตราการขยายตัวทาง GDP หลายๆคนก็พูดว่าของเรานั้นน่าจะหลายๆ House บอกว่ามีการ downgrade ลงนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ เรียกว่าในช่วงสัปดาห์หน้านะข้ามช็อตไปช่วงสัปดาห์หน้าเราจะสามารถ break out บริเวณเส้นแนวต้านดังกล่าวนี้ได้หรือไม่ก็คือเขตประมาณ 1,420 จุดไม่มากนะฮะนับจากจุดปัจจุบันนี้ก็เพียงประมาณสัก 10 จุดเท่านั้นเอง กล่าวก็คือถ้าสามารถที่จะ break out บริเวณดังกล่าวนี้ได้ เราอาจจะขึ้นไปแถว 1,450 ถึงประมาณสัก 1,500 เมื่อไหร่ประมาณสักเดือน พฤษภาคมก็จะไป repeat ซ้ำซ้อนกับประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วก็คือขึ้นไปแรง พฤษภาคมโดยมีปัจจัยหนุนก็คืออยู่ในฤดูกาลการจ่ายปันผลนะครับคนก็มาซื้อหุ้นเพื่อที่จะรับเงินปันผลที่จะไปวายตลาดวายในราวประมาณสักกลางเดือนพฤษภาคมเป็นปัจจัยหนุนที่สำคัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงทางการเมืองก็ยังเป็นเรื่องที่คอยรบกวนอยู่นะครับ จุดเด่นที่สำคัญก็คือว่าในสัปดาห์หน้าเราจะผ่านบริเวณ 1,420 ได้หรือไม่ ถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะตกปรับฐานมา area 1,400 ถึงประมาณสัก 1,380 1,390 จุดได้ เพราะฉะนั้น recommend สำหรับเทรดเดอร์ที่ลงทุนหรือว่าเทรดในระยะสั้นประมาณ 1 เดือนนะครับสัปดาห์หน้าขึ้นไป area มาสัก 1,420 recommend sell นะครับ ขายทำกำไรในหุ้นขนาดใหญ่นะในขณะที่ นักลงทุนที่มี position ที่จะรอผม รอลุ้นหน่อยว่าถ้า test แถวประมาณ 1,420 ไม่ผ่าน drop ลงมาแถวประมาณสัก 1,400 บวกลบ ยืนได้ รอลุ้นทะลุประมาณ 1,420 จุดอีกรอบดีไหม แล้วก็ไป sell in May ตามที่ได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้ ในส่วนของหุ้นรายตัววันนี้เอามาให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เราธีมหลักๆ ไปดูกันว่าหุ้นตัวไหนกำลังจะจ่ายปันผลอยู่ข้างหน้านะแล้วก็ซื้อเก็งกำไรในหลักทรัพย์นั้น วันนี้มาเก็บตกตัวที่ เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกิด dilute ตกลงมานะครับ ตอนบ่ายวันนี้พูดถึงตัว BBL เย็นวันนี้มองข้ามช็อตไปสัปดาห์หน้าไปดูตัวธนาคารธนชาตนะครับหรือว่า TCAP นะ TCAP ถือได้ว่าเป็นหุ้นที่เทรดอยู่ที่ ต่ำที่สุดนะครับในบรรดากลุ่ม sector ธนาคารด้วยกันนะครับก็คือค่า PE เพียงประมาณไม่ถึง 5 เท่า 4.6 เท่าเท่านั้นเองนะครับในขณะที่กลุ่มอุตสาหกรรมนี้ถ้าเทรดโดยเฉลี่ย แล้วก็เอาแบบค่อนข้าง conservative หน่อยก็ประมาณสัก 10 เท่าหุ้นตัวนี้ก็ถือได้ว่าต่ำกว่ามูลค่าปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานก็ประเมินเอาไว้สักแถวประมาณ 50 บาทนะโดยที่ว่า อิงว่า มีearning per share อยู่ที่ระดับ 5 บาทต่อหุ้น แล้วก็โฟกัสไปในช่วงของ ปีหน้าน่าจะอยู่สักประมาณสัก 6 บาทนะก็ เวลานี้ซื้อขายกันอยู่ที่ ระดับราคา 34 บาท 50 ตังค์ก็ถือว่า under value เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ความเคลื่อนไหวของหุ้นตัวนี้เวลานี้หน้าตาท่าทาง Technical Analysis เรียกว่าเป็น หน้าตาแบบที่เรียกว่าเป็น bullish flag นะครับโดยที่มีกรอบ support ข้างล่างนี่บริเวณประมาณสัก33บาท50 ตังค์34 บาทแถวนี้ใกล้ๆราคาปิดวันนี้ ในขณะที่กรอบบนนั้นอยู่แถวประมาณสัก36บาท50 ตังค์ ก็ คำแนะนำก็คือยังไม่ให้คำแนะนำ <laughs> ฟังดูแล้วแปลกเฮ้ยแล้วเอามาพูดถึงทำไม ก็คือว่า ถ้า break out up ชนะแถวกรอบแนวต้าน36บาท50 ตังค์เนี่ยถึงไป follow buy หรือตกลงมาถ้าไม่หลุดต่ำกว่า33บาท50 ตังค์อาจจะน่าสนใจที่จะจับตามอง เพราะฉะนั้นก็ downgrade ก็คือยังไม่ให้คำแนะนำใดๆ แต่ว่าเอามาอัปเดตนะครับหลังจากที่ ขึ้นเครื่องหมาย XD แล้ว แล้วก็dilute ลงมาแล้วเป็นหุ้น ตาในแง่ที่ว่าต่ำจริงๆ ต่ำที่สุดในกลุ่มอุตสาหกรรมธนาคารเมื่อพิจารณาในแง่ของค่า PE ครับคุณก้าวท่านผู้ชมครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์นัทนะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยว่าจะสามารถทะลุ 1,420 จุดไปได้หรือไม่นะคะ เพราะว่านอกจากจะผ่านไปได้แล้วเนี่ยก็ต้องไปดูว่าหลังจากนี้จะสามารถไปที่ 1,450 หรือว่าไปที่ 1,500 ได้นะคะ ในเดือนพฤษภาคมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกับดรวินกันนะคะ ว่าทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐรวมไปถึงกองทุนที่น่าสนใจจากบลจ.วันจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ สักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน ที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ค่ะช่วง Way to Wealth ช่วงนี้นะคะเรากลับมาพูดคุยกับดรวิน อุดมรัชตาวนิชนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมวันจำกัดด้วยกันนะคะ ต้องสอบถามดรวินค่ะ ก็คือถ้าเราพูดถึงตลาดหุ้นสห เนี่ยก็จะมีดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 ถ้าเจาะไปที่ S&P 500 เนี่ยถ้าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าเหมือนตลาดไทยมากนะครับถ้าเพื่อนได้เห็นในกราฟิกเนี่ยจะเห็นว่าตลาดหุ้น
ค่ะ
S&P เนี่ยในช่วง financial crisis เนี่ยลงไปใกล้ๆ 600 จุด ปรับขึ้นมาเกือบๆ 1,900 จุดนะครับ
ค่ะ
ถ้าดูก็ 600 ไป 1,900 เนี่ยก็ 3 เท่านะครับเหมือนหุ้นไทยเลยลงไป
อืม
600 เนี่ยขึ้นมา 1,600 หุ้นไทยขึ้นน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ อ๋อนะคะก็คือแนวโน้มเนี่ยก็ค่อยๆเติบโตขึ้นใช่ไหมคะก็จากก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ 1,900 แต่ว่าตอนนี้ก็ 1,600 นะคะแต่ว่าถ้าพูดถึง แนวโน้มหลังจากนี้ไปเนี่ยประเมินว่าความเคลื่อนไหวของดัชนี S&P 500 เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนตรงๆเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นลักษณะใกล้เคียงกับหุ้นไทยมากขึ้น
ค่ะ
นะครับในมุมมองที่วันมองเนี่ยเราจะมองว่าหุ้น S&P 500 เนี่ยมีโอกาสเคลื่อนไหวระหว่างประมาณ 1,800 จุดจนถึงประมาณ
ค่ะ
2,000 จุดนะครับ
อืม
ซึ่งระดับนี้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเริ่มเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าอิ่มตัวมากขึ้น
อืม
ประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจอิ่มตัวเมื่อไหร่นะครับเพิ่นทางบลจ.วันเนี่ยมองว่าเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มโตมา
ค่ะ
peak หลังจากที่ rebound ในช่วงปี 2009 2010 ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
พอเศรษฐกิจ peak ปุ๊บเนี่ยหุ้นเนี่ยมันจะไปได้ต่ออีกนิดหน่อยเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความผันผวนนะครับเพลินอาจารย์นัทเมื่อกี้ได้เรียนไปหุ้นเนี่ยขึ้นไป
อืม ค่ะ
1,640 ถูกเป็นสิ่งที่เราชอบลงทุน
อืมนะคะ
ฮะ
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นแนวโน้มการลงทุนในระยะถัดไปเนี่ยมองว่าจะเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องเรียนนะครับอย่างที่บอกเลยว่าเศรษฐกิจถ้าจะเริ่มตึงเนี่ยหรือเริ่ม mature เนี่ยหุ้นจะผันผวน
ค่ะ
อืม
เรามองว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยผันผวนระหว่าง 1,800 จุดถึง 2,000 จุดสำหรับดัชนี S&P 500 นะครับ
อืม
แต่ไอ้ 1,800 ถึง 2,000 จุดเนี่ยมันคือ 200 จุด gap 200 จุด gap นี่ที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอ
อืม
ฮะ
ย่างน้อยประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
เราคิดว่านี่คือโอกาสของการลงทุน
ฮะ
นะครับ
อืม
ก็เลยพยายามอยากจะออกผลิตภัณฑ์ที่เป็น Trigger Fund
ของ วันมีออกผลิตภัณฑ์
อืม
สำหรับตัวนี้ไหมสองสองสอง
เรื่องของการป้องกันความ
กองนี้เนี่ยเนื่องจากไปลงทุนในค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยมีการป้องกันความเสี่ยงแบบ Dynamic Hedging เรามองว่าค่าเงินบาทจะอ่อนในช่วงต้นนะครับถ้าค่าเงินบาทระดับที่
อืม
32 บาทต้นๆเนี่ย
อืม
เราอาจจะไม่ทำการ hedging ไว้
ครับ
จนกระทั่งค่าเงินบาทเนี่ยเราคิดว่าน่ามีโอกาสแตะระดับ 33 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเราจะกลับมาทำ
อืม
hedging อีก ครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเผอิญสถานการณ์การเมืองในประเทศ
อืม
ฮะ
นิ่งแล้วมี flow ไหลเข้ามาเยอะๆอย่างช่วง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย
ฮะ
เราอาจจะทำการ hedging ตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
อืมนะคะถ้านักลงทุนที่อยากจะลงทุนตรงนี้ประมาณการผลตอบแทนได้ไหมคะว่าจะเติบโตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
นะครับ ที่เราหวังนะครับเราหวังว่านักลงทุนเนี่ยภายใน
ค่ะ
5 เดือนน่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงที่ได้ผลตอบแทนประมาณ 5%
ฮะ
อืม
นะครับแล้วการที่เราลงทุนเนี่ยเราคิดว่าเราลงทุนใน sector ที่ถูก sector ที่
ค่ะ
laggard
อืม
ถ้าตลาดหุ้นยังพอไปต่อได้เหมือนอย่างที่หุ้นไทยเป็นตอนนี้เนี่ย
อืม
ฮะ
นะครับเราก็คิดว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยน่าจะ outperform ดัชนีได้ค่อนข้างดี
อืม
ครับแล้วผู้ลงทุนที่สนใจนี่ทำไงฮะเริ่มต้นลงทุนกี่บาท
10,000 บาทก็ลงทุนได้แล้วนะครับถือว่าเป็นเม็ดเงินที่น้อย
10,000 บาท ไม่ ต้อง go inter ไปที่ตลาด NASDAQ ไปที่อเมริกา
ถูกต้องครับ
S&P
ครับก็
ค่ะ
ฮะ
ลงทุน10,000 บาทก็สามารถลงทุนได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้น
ฮะ
ลงทุนที่เริ่มไปลงทุนในต่างประเทศนะครับและอยากขยาย
ครับ
ค่ะ
พอร์ตในต่างประเทศมากขึ้น
ครับถ้าจะ
อืม
นะครับ
ซื้อนี่มาหาดรวินหรือว่าหาใคร
ก็อย่ามาหาผมก็ได้นะมาที่บริษัทผมก็ได้นะครับที่บ
ค่ะ
ฮะ
ลจ.วันนะครับที่สยามหรือว่าก็โทรศัพท์มาก็ได้
ค่ะ
ฮะ
อ่า
นะครับ
เบอร์หน่อยหนึ่งฮะ
ครับ
ค่ะเบอร์
เข้าใจว่าอยู่หน้าจอมีแล้วนะครับ
02 เนี่ยครับ6598888กด1ครับ
ค่ะนะคะหรือว่าเข้าไปทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.one-asset.com นะคะนี่ก็คือข้อมูลดีๆนะคะจากทางด้านของบลจ.วันค่ะทิ้งท้ายกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์วันนี้นะคะหลักสูตรเรียนก่อนรวยกว่าสอนวิธีรวยหุ้นด้วยกราฟทางเทคนิควันที่ 19 ยนนี้ก็คือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะโดยคุณชโชติวงศ์เพชรไพศิษฐ์ วิทยากรประจำรายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะเรียนรู้กลเม็ดเคล็ดลับหาหุ้นเด็ดโดยเส้นแนวโน้มกราฟแสดงเป้าหมายการวิ่งของราคากราฟสูตรคณิตศาสตร์ซึ่งตอนนี้นะคะก็คุณชอบอกฝากมาบอกว่าน่าจะเหลือสักประมาณ3ที่นะคะถ้านักลงทุนที่สนใจก็รีบโทรเข้าไปสำรองที่นั่งได้นะคะที่หมายเลข 026507930-1 นะคะและอีกหนึ่งหมายเลขด้วยกันค่ะ 0889408915 ค่ะ
ครับสำหรับท่านที่อยากจะเอาจริงแล้วก็ไม่เคยเรียนมาก่อนนะ
อืม
งานนี้ขอเชียร์คุณก้าวนะ
ค่ะ
การเทรดหุ้นในทุกวันนี้โอ้ถ้าไม่รู้เรื่องกราฟทางเทคนิคนี่ลำบากนะ
อืม
หรือว่าหลักสูตรที่อาจารย์ชอสอนนี่ก็คือว่าเป็นการคัดหุ้นเด่น
ค่ะ
เรียกว่าหุ้นทีเด็ดอะด้วยกราฟทางเทคนิคข้อดีของมันคือมันไม่มี
อืม
bias นะทางเทคนิคเนี่ยไม่เหมือนคุณติดตามข่าวโน่นนี่นี่นี่เดี๋ยวคุณจะมี
ค่ะ อื ม
bias ไปเพราะ
ค่ะ
รักเพราะชอบหุ้นอะไรต่างๆในสารพัดเลยนะ
อ่า ค่ะก็ใช้เรื่องของเทคนิคช่วย
แล้วก็ ฮะ ใช่ฮะก็ไปกับอาจารย์ชอบวันพรุ่งนี้นะฮะเข้าใจว่าเหลือที่นั่งอยู่3ที่นั่งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะนะคะ
ส่วนใครที่อยากโกอินเตอร์ไปกับดรวิน <laughs> ที่อเมริกาครับ
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะก็ติดต่อได้ทางบลจ.วันค่ะวันนี้รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะต้องขอขอบคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะพรุ่งนี้สัปดาห์หน้านะคะกลับมาพบกันได้ใหม่นะคะในรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่ายนะคะไปติดตามกลยุทธ์การลงทุนสำหรับในช่วงสัปดาห์หน้ากันนะคะทาง
ครับ ครับ
TNN 24 ค่ะ
แสดงว่าตลาดหุ้นสัปดาห์นี้สนุกมากจนคุณก้าวอยากจะทำงานต่อในวันพรุ่งนี้
อืม ใช่ค่ะนะคะนะคะในช่วงเวลา 13:05 น.จนถึง 13:30 น.วันนี้เรา3คนลาทุก โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ